วิดีโอในคลิปนี้นะคะ หวานจะมาแชร์เทคนิคการกำหนดสี โดยที่เราสามารถกำหนดตามมูลค่าของตัวเลขได้แบบนี้นะคะ ยกตัวอย่างค่ะ สมมติเรามีข้อมูลที่เป็นกำไร จะเห็นว่าถ้าเราไม่ใส่สีให้มันเลย มันก็พอดูได้เนาะตัวเลขลบเป็นสีแดง แต่ถ้าเราสมมติว่าเราใส่เงื่อนไขไปเพิ่มค่ะ เช่น เราบอกว่าถ้าร้านไหนที่มีกำไรเกิน 400,000 ให้เป็นสีเขียวเห็นไหมคะ มันก็จะเห็นความแตกต่างของข้อมูลมากขึ้น เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ step แรกค่ะ เราก็ไฮไลท์ข้อมูลที่เราจะต้องการใส่สีให้มันเลยนะคะ จากนั้นไปที่ Home ค่ะ แล้วมาที่ Conditional Formatting นะคะ เลือกตรงนี้เลยค่ะ Highlight Cells Rules นะคะ เราจะเอาที่ตัวเลขติดลบก่อนเนาะ ถ้าอะไรที่ติดลบแปลว่าอะไรคะ น้อยกว่า 0 เราจะใส่สีแดงให้มัน เลือกตรงนี้เลยค่ะ less than ก็คือน้อยกว่านะคะ กดเข้าไปเลย มันก็จะบอกว่าน้อยกว่าเท่าไหร่ล่ะ สมมติหวานใส่น้อยกว่า 0 ให้เป็นสีอะไรคะ ให้เป็นสีแดง เราก็เลือกสีแดงตรงนี้เลยค่ะ แล้วกดโอเค ทีนี้เราจะกำหนดว่าถ้ามันมากกว่า 400,000 ค่ะ ให้เป็นสีเขียวนะคะ มาที่เดิมค่ะ Conditional formatting Highlight Cell Rules แล้วก็เลือก Greater Than นะคะ มากกว่า คลิกเข้าไปเลย แล้วก็เราก็ใส่ว่า 400,000 มากกว่า 400,000 ให้เป็นสีเขียว เห็นไหมคะ สีเขียวนะคะ มันก็จะไฮไลท์ละ กดโอเค ต่อมาค่ะ ถ้าน้อยกว่า เรายังเลือกไม่หมดใช่ไหม มันจะมีขาวๆตรงเนี้ย ก็คือเป็นเงื่อนไขที่ว่าอื่นๆ ก็คือไม่ใช่ติดลบ แล้วก็ไม่ได้มากกว่า 400,000 เราก็ใส่เลย Highlight Cell Rules ก็คืออีกเงื่อนไขหนึ่งคือถ้าน้อยกว่า 400,000 less than น้อยกว่า 400,000 เราให้เป็นสีเหลือง เห็นไหมคะ แบบนี้นะ ก่อนกดโอเค สังเกตตรงนี้ ตัวเลขติดลบที่เราทำครั้งแรกก็มาด้วยใช่ไหม เพราะมันบอกว่าถ้าน้อยกว่า 400,000 ทุกเงื่อนไขให้เป็นสีเหลือง กดโอเคไปก่อนนะ เดี๋ยวหวานหาจะแชร์เทคนิคการแก้ให้ กดโอเคนะคะ ฉะนั้นเราต้องมาเรียงลำดับเงื่อนไขมันก่อนค่ะ เราคลิกที่ตรงที่เราทำสีเอาไว้1ทีตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วมาที่ conditional formatting เลือก manage rules ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ มันเห็นไหมคะ มันจะมีลำดับความสำคัญก่อน มันก็จะบอกว่า ฉันจะดูเงื่อนไขนี้ก่อน ฉันจะดูเงื่อนไขที่2 จากนั้นมันก็จะมาดูเงื่อนไขที่3 เห็นไหมคะ พอมันดูเงื่อนไขแรกว่าน้อยกว่า 400,000 ให้เป็นสีเหลือง มันก็เทสีเหลืองเลยค่ะ ฉะนั้นเราต้องเอาตัวที่ติดลบขึ้นมาเป็นเงื่อนไขแรกก่อนนะคะ วิธีการทำคือ เราก็เลือกบรรทัดที่มันเป็นที่เราเขียนว่าน้อยกว่า0ให้เป็นสีแดงเนี่ย แล้วก็กดเครื่องหมายอันนี้ค่ะ move up หรือลูกศรชี้ขึ้นบนขึ้นไปเลยค่ะ พอคลิกแล้วมันก็จะโยกบรรทัดนี้ค่ะ ขึ้นไปบนสุดนะคะ เดี๋ยวว่าลองกดให้ดูนะคะ 1 2 ปุ๊บ เห็นไหมคะ มันขึ้นไปเงื่อนไขบนสุดละ ฉะนั้น Excel มันก็จะมองกวาดกวาดตาลงมา เหมือนแบบดูเงื่อนไขอะจากอันบนก่อน ถ้าน้อยกว่า0ให้เป็นสีแดงนะคะ น้อยกว่า 400,000ให้เป็นสีเหลือง ถ้ามากกว่า 400,000ให้เป็นสีเขียว เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรากด apply ดูค่ะ ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นสีแดง ปึ๊บ มันก็จะ apply ตามเงื่อนไขที่เรากำหนดเป็นลำดับละ กดโอเค ทีนี้ถ้าเรามีเพิ่มสาขาขึ้นมานะคะสมมติเรามีเพิ่มสาขาขึ้นมา วิธีการที่เราจะ copy ตัว format ให้มันใส่สีด้วยค่ะ วิธีที่ 1 คือไปที่แปรงสีตรงนี้เลยค่ะ มุมซ้ายบนตรงนี้นะคะ คลิกที่สีตรงไหนก็ได้ค่ะ1ที แล้วก็คลิกที่แปรงนะคะ แล้วก็ลากฟลึบแบบนี้เลยมันก็จะใส่สีตามเงื่อนไขให้เราแล้ว หรืออีกแบบค่ะหวาน undo ไปก่อน คลิกที่ตรงสีตรงไหนก็ได้1ทีนะคะ มาที่เดิมค่ะ Conditional formatting แล้วก็เลือก manage rule เห็นไหมตรง apply to มัน apply ถึงแค่บรรทัดที่ 12 เราจะเพิ่มให้มันค่ะ มาถึงบรรทัดที่ 17 ตรงนี้นะคะ เราก็แก้เป็น 17 จากนั้นเราก็ copy ตรงนี้ค่ะปึ๊บ Ctrl C ลากคลุมตรงนี้นะ Ctrl C แล้วก็มา Ctrl V นะคะลบออกแล้วก็ Ctrl V แบบนี้ แล้วก็กด apply จากนั้นคลิกโอเคเป็นไงคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคลิปถัดไปจะมาแชร์เทคนิคที่ advanced ไปกว่าเดิมว่า ถ้าเราอยากจะไฮไลท์ที่ชื่อสาขาไปเลยล่ะ ได้ไหมนะคะ ถ้าใครอยากดูต่อก็ไปดูต่อกันได้ในคลิปหน้าเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ต่อกดไลค์เพจกด subscribe ที่ YouTube Channel นี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคการทำงานง่ายๆ สไตล์หมีขี้เกียจค่ะ